สวัสดีครับ พบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม 2568 สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนางปปดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีทางศาสนามหามงคลสามศาสนา และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 12:30 น.นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสิริวรรณ รัตนบุรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวกาญจนาคงศักดิ์ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดไพรห้อง ตำบลควนกรด อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางวชิราภรณ์ อมาตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนางปปดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ร่วมประชุมศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาครั้งที่ 2 โดยได้เน้นย้ำให้หัวหน้าส่วนราชการ ในสังกัดกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่พูดคุยกับนายจ้าง ลูกจ้าง และสถานประกอบกิจการ เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจ รวมถึงรายงานเข้ามายังศูนย์ตลอดเวลาหากเกิดเหตุที่อาจส่งผลกระทบ และประสานให้ผู้อำนวยการศูนย์รับทราบ รวมถึงขอให้ประสานกับฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่อย่างรวดเร็วที่สุด นอกจากนี้ยังกำชับให้ตรวจสอบรายละเอียดแรงงานต่างด้าว โดยประสานกับหน่วยงานในพื้นที่ด้วย ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาทุ่งสง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายบุญสงค์ ตับใจยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนางปปาดานวลช่วยนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราช และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาทุ่งสง เข้าตรวจเยี่ยม พร้อมทั้งสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจ เฝ้าระวังการกระทบกระทั่งระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง แรงงานไทยและแรงงานกัมพูชาในสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอทุ่งสงจำนวน 5 แห่ง โดยมีแรงงานกัมพูชาจำนวน 95 คน ชาย 65 คน หญิง 30 คน จากการลงพื้นที่ให้กำลังใจ และสอบถามแรงงานกัมพูชาพบว่าไม่มีแรงงานกัมพูชารายใดที่ประสงค์จะเดินทางกลับบ้านกลับประเทศ ทั้งนี้ได้กำชับนายจ้างให้เฝ้าระวัง หากมีเหตุการณ์รุนแรงขอให้แจ้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานทราบโดยด่วน วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมเป็นเกียรติในพิธีวันความปลอดภัยและอาชีวอนามัย ประจำปี 2568 Safety Day และมอบหมายให้นายมรุตพงษ์คงเขียว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมเสวนาหัวข้อถอดบทเรียนการเกิดอุบัติเหตุ จัดโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีการแสดงนิทรรศการและเสวนา งานด้านความปลอดภัยเพื่อส่งเสริมให้พนักงานมีความตระหนักรู้ และมีความเข้าใจเรื่องของความปลอดภัย เสริมสร้างจิตสำนึกให้พนักงานมีส่วนร่วมในด้านความปลอดภัย ลดอุบัติเหตุจากการทำงานก้าวสู่เป้าหมาย อุบัติเหตุเป็นศูนย์ Zero Accident วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางปปาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ บูรณาการร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราช และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าตรวจเยี่ยมพร้อมสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจเฝ้าระวัง การกระทบกระทั่งระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง แรงงานไทยและแรงงานกัมพูชาในสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอฉวางจำนวน 5 แห่ง โดยมีแรงงานกัมพูชาจำนวน 67 คน ชาย 41 คน หญิง 26 คน จากการสอบถามนายจ้างพบว่า นายจ้างมีแรงงานที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศ มีความกังวลใจว่าจะไม่สามารถหาแรงงานกัมพูชาทดแทน เนื่องจากแรงงานกัมพูชามีความขยันและอดทน ซึ่งทำให้นายจ้างจะหาแรงงานจากลาวหรือเมียนมามาทดแทน ทั้งนี้ได้กำชับนายจ้างให้เฝ้าระวังหากมีเหตุการณ์รุนแรงขอให้แจ้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานโดยด่วน วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุมสำนักงานครั้งที่ 7 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 10 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีผลการปฏิบัติงานสามารถดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีมอบโลงเย็นและโลงบรรจุศพ โดยสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครั้งที่ 3/2568 เพื่อช่วยเหลือศพยากไร้ ศพไร้ญาติ ศพของคนตาบอด และวัดที่ขาดแคลนโลงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ได้นำโลงเย็นจำนวน 10 โลง และโลงบรรจุศพจำนวน 100 โลง ถวายให้กับวัดในจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 10 วัด ณ วัดจังหูน ตำบลท่าเรือ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวกันติกา ศรีวิไล ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ 1 สิงหาคม 2568 เวลา 10:30 น.นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรมหลักสูตร Grow Your Business ยกระดับผู้ประกอบการสู่สากล โครงการเสริมสร้างสมรรถนะผู้ประกอบการในระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ 4 ภาค กิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะผู้ประกอบการสร้างโอกาสทางธุรกิจการค้า ในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีงบประมาณ 2568 ณ โรงแรมเมืองลิกอ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางวชิราภรณ์ อมาตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ 1 สิงหาคม 2568 นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางสาวจริดาจันมณี นิติกรชำนาญการ และนายมรุตพงษ์คงเขียว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บูรณาการร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราช และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าตรวจเยี่ยมพร้อมทั้งสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจ เฝ้าระวังการกระทบกระทั่งระหว่างนายจ้างลูกจ้างไทยและแรงงานกัมพูชา ในสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอสิชลจำนวน 4 แห่ง โดยมีแรงงานกัมพูชาจำนวน 32 คน ชาย 22 คน หญิง 10 คน และพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจำนวน 5 แห่ง โดยมีแรงงานกัมพูชา 60 คน ชาย 53 คน หญิง 7 คน จากการสอบถามนายจ้างพบว่า นายจ้างที่มีแรงงานประสงค์จะเดินทางกลับประเทศ มีความกังวลใจว่าจะไม่สามารถหาแรงงานกัมพูชามาทดแทนเดิมได้ เนื่องจากแรงงานกัมพูชามีความขยันและอดทน ซึ่งทำให้นายจ้างอาจจะหาแรงงานลาวหรือเมียนมามาทดแทน ทั้งนี้ได้กำชับให้นายจ้างเฝ้าระวัง หากมีเหตุการณ์รุนแรงขอให้แจ้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานทราบโดยด่วน การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในอันประมงทะเล แบบพม.1 ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือตามกฎหมายว่าด้วยการประมง พ.ศ.
2565 โดยตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบคัดกรองเพื่อหาข้อบ่งชี้จากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติแบบกก.1 สถานประกอบกิจการจำนวน 7 แห่ง ลูกจ้างจำนวน 9 คน เป็นสัญชาติเมียนมา 7 คน และสัญชาติกัมพูชา 2 คน มีลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวน 24 ราย สถานประกอบกิจการ 1 แห่ง ซึ่งประกาศเลิกจ้างโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ชี้แจงสิทธิค่าชดเชยการเลิกจ้างในการยื่นคำร้อง และการพิจารณาคำร้อง ขั้นตอนและระยะเวลาการดำเนินการ รวมทั้งการยื่นขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ทั้งนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ประสานกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อเข้าร่วมชี้แจงสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับ ซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ชี้แจงสิทธิการขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน เอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง การรายงานตัวตามกำหนดนัด รวมทั้งตำแหน่งงานว่าง และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ชี้แจงสิทธิที่ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน ขั้นตอนวิธีการและระยะเวลาดำเนินการ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ